I'm so bored. Wake up late, eat some cereal. Try my best to be physical. Lose myself in a TV show, staring out to oblivion. All my friends are invisible. 24/7, miss them all. I might cry like a waterfall. I feel afraid when I feel alone, yeah. F takes me, I'm a Romeo. He says I'm irresistible. I'm gassed up like a bicycle. I ride, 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 ride it. Sometimes I feel okay, sometimes I'm so frightened. These days they going on and talking, I'm so uninspired. I just wanna breathe, flowers in the trees, feet on my knees, dancing to hold on to. I go existential and so strange. I hear no sounds when I'm shouting. I just wanna go to parties, up high, wanna feel the heat from all the bodies. You.
รอสักครู่นะทุกคน กำลังเข้าเกมก่อน ว่า พร้อมแล้ว ขึ้นยังอะ เช็ค เช็ค one two เช็ค one two เช็ค one two เกมเข้าแล้ว เดี๋ยว เราไปหนึ่งนะ อันนี้ใช่ไหม กด9 บาท โอเค ตอนนี้โปรแกรมนั่นอยู่ มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว
ผมเกมแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เริ่มเกมเลย ตอนนี้ยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลยอะ ไม่รู้จะมีอัปเดตหรือเปล่านะ
อ๋อ
เช็คเช็ค one two เช็ค one two เช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไลฟ์ในโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เชื่อมต่อ
one two สวัสดีคุณโกลฟี่ยิตอลนะครับ ใครอยากเล่นก็
ผม
add UID ตรงอวตารผมนะครับ
ผม
ตรงไอ้ที่เขาว่าเลข7อะไรพวกเนี้ย
เออ
แบบนี้ เฮ้ย จะบอกนะว่า ของขวัญใช่ไหม คลิกก่อนเลย ตอนเราวันคริสต์มาส ฮาชาเสียอยู่ตอนครับขอเรียนด้วยครับ แอดมาเลยครับ
เลยเลยเลยนี่แอดนี่แอด
แอดเลข UID ของพี่นะ เดี๋ยวพี่ปักหมุดให้ก็ได้ ถ้าหาไม่เจอก็เดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อก่อน ขออนุญาตก่อนนะ QTH
ที่คุณถึงว่าผมไม่ยอมไม่แพ้ใคร คุณถึงว่า
เอ่อ น่าชื่อพี่อะไรครับก็
คุณถึงว่า
ตรงอวตารพี่ครับ แปะแล้ว
ใจ ใครขาด
พี่แปะไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะปักหมุดก่อนนะ ถ้าหาเลขตัวดีไม่เจอก็แอดชื่อผมตรงปักหมุดที่พี่ปักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับของก่อน
ผมใกล้จะได้เสื้อพี่เอกแล้วนะ รอด้วย
รอด้วย โอเค ได้เล่น แล้วก็บอกชื่อเกมด้วยว่าน้องชื่ออะไร
เดี๋ยวผมสร้างห้องรอ
สร้างห้องเลยเหรอ อันนี้เปิดแล้วเหรอ ไอเทม แจกฟรี เฮ้ย นึกไม่ถึงว่าจะได้เล่นด้วย อ๋อ เควันคนเดิมครับ โอเคครับ ไม่เห็นครับ จะพูดอะไรดีอะ คือพี่ปักไว้แล้วนะ ปักหมุดเนี่ย พิมพ์ชื่อนี้ไปเลย
ใช่เลย
ชื่อพี่มีไม่กี่ตัว
เขาปักชื่อไว้แล้วนะ
หรือถ้าหาชื่อไม่ได้จริงๆก็หาตัวนี้นะ เนี่ย ตรงหน้า
อืม
live stream พี่อะ หน้าจออะ ตรงหน้าจอมีตัวเลขเลข7เลข2เลข7อะไรทั้งเนี้ย โดขึ้นจอไหมครับ
เอา
ก็โดได้นะ โปรไฟล์พี่มีอยู่ เข้าหน้าไปที่โปรไฟล์แล้วจากนั้นก็จะมีลิงก์ต้นไม้
อาคน ของ
ลิงก์แรก
เรา ก็คือ เธอยังมันไม่
อาจจะ delay มาสัก2นาทีนะ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะรีบอ่านนะ กิจกรรมสายฟรีพี่ยังเคยเต็ม
ทำมาทำ
feed เลยอะ
ระหว่างที่พี่กำลังไม่อยู่ผมก็เปลี่ยนตัวละครรอนะ
เดี๋ยวเป็นหนึ่งอะโมเดลไม่ขยับ ผมรอนี้มานานสุดแล้ว ใช่ นานจริงๆครับ นานมาก
ตอนนั้นผมไม่ได้ดู นี่เลยนะ
โอเค
ผมก็เล่นตามปกติ
ภารกิจของพี่จะต้องทำ damage 800 หน่วยใน rank mode ทั่วไป CVC สนใจไหม
แต่ผมได้แล้วอ่ะ
ได้เหรอ งั้นก็แบกพี่ได้ไหม
ได้เลย
แล้วขึ้นจอไหม ยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวรอก่อน เช็ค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 
ขอเปลี่ยนตัวละครจาก เป็นคนซื้อ
น้อง donate ในไหนอ่ะ TipMe หรือว่า Easy Donate ครับ
ได้แล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเชิญปาร์ตี้ก่อน ขึ้นยังวะ
ถ้าเขาไม่รอ
TipMe พี่ก็มีนะ ในลิงก์ต้นไม้อะไอที่เป็นแบบสีเขียวอะ คนแรกคนไลค์ อ๋อครับ รหัสเกมชื่อภาษาอังกฤษเหรอ ใช่ครับ ภาษาอังกฤษครับ โอเค เดี๋ยวเช็คก่อน จะไปในดิสเรามีนาย อ๋อ นายชื่อ HKT ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเข้าร่วม เดี๋ยวพี่ก็จะเพิ่มอีกคนนึง
ไอผม
โอเค เพิ่มอีกคนนึง ขึ้นแล้ว ต่อไปอีกคนนึงมีใครเล่นไหม ไอเนี่ย ผมมี ID พี่ อ๋อครับ
พี่เป็นไงดูผมแต่งตัวโคตรกากอะ
เดี๋ยวก่อนนะ ใครเนี่ย
เทวันคนไหนอ่ะจำไม่ได้เลย
ก็ โกลูฟี่ เล่นตั้งนานแล้ว แต่ว่า น่าจะเปลี่ยนชื่อมั้ง แต่ก็เล่นบ่อยก็ทักหาพี่บ่อยแหละ ทักทายครับอีกรอบนะครับ รหัสเกมพี่ไว้ตรงนี้นะ UID พี่อะ 7274977041แปะไว้แล้ว แอดไปเลย หรือจะในปักหมุดพี่ก็จะมีชื่อ FAQTH นะ ก็แอดได้เหมือนกัน ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวรอคนหนึ่งก่อน รอบนี้
วันนี้ใครวะ
ชิวๆนะ จะเป็นวันสุดท้ายของปี
อะไรเหรอพี่
ก็พี่จะหยุดยาวไง ยาวจนถึงวันที่31อ่ะ ส่วนวันที่1กับที่2พี่ก็ไลฟ์เหมือนเดิม
หยุดยาวเลยเหรอเพราะว่าช่วงปีใหม่เหรอ
ใช่ ใช่ ช่วงปีใหม่ครับ กับวันคริสต์มาสคาบเกี่ยวกัน
เป็นในโปรไฟล์ผม
ก็ดีนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้เลย พี่อยากได้มากเลยพี่ของพี่เอกอะ เอ้า ออกทำไมวะ
มาสลับกัน สลับกันเป็นยิ้มกับไม่ยิ้ม
เหรอ
ใช่รูปโปรไฟล์
เนี่ยพี่จะบอกว่าพี่มีของฮาร์เกอร์เหมือนกันนะ แต่อยู่ในเกม ROV เฮ้ยอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มยังไม่เตรียมเลย เดี๋ยวรอคนก่อนเดี๋ยวรอคนก่อน
มันก็ใส่ชุดใจเกเรไปวะเนี่ย
ยำวุ้นเส้น โอเคยำวุ้นเส้น ยินดีต้อนรับนะ
พี่ผมตัดสินใจแล้วจะใส่ชุดนี้
โอเค เจอแล้วยำวุ้นเส้น
ชุดไฟเกเร
คือยังวะ
ชุดสุดใจเกเร
คือยัง เออ ชุดอะไรก็ไม่รู้ พี่ก็ใส่ชุดนี้แหละ แต่ว่าพี่เป็นผู้หญิงหญิงเทียม <laughs> ผม add พี่ไปแล้ว ครับ add แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวรอก่อน พี่ก็เพิ่งเชิญนะ แต่ว่าไม่รู้ได้รับหรือยัง เดี๋ยวสักครู่ โอเค เดี๋ยว เข้ายังนะ
ใส่ แน่
โอเคยินดีต้อนรับสู่สมาชิก บ้านแดงของพี่นะครับ
ไปเลย
เพราะฉะนั้นเราก็จะมารับน้องกันในการเล่น
โดน
4v4 แบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่หรอกให้
รับน้องเหรอ
<laughs> ใช่รับน้อง 4v4 ครับ
ทำไม รับน้องคำนี้มันคุ้นๆเหมือนในที่โรงเรียนเลยรับน้องแล้วก็ต่อยอ่ะ
เออ ไม่เราไม่ทำอย่างนั้นหรอกคิดมากไหม ไม่มีแล้วไม่เกิดขึ้นหรอก โอเค แล้ว
สวัสดีรับน้องยำวุ้นเส้น อยากกินยำวุ้นเส้นอ่ะ
ใครเป็นหัวตี้โยนให้พี่หัวตี้ไหม
พอได้ยินชื่อนี้ผมก็อยากกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีจ้าทุกคน
แต่ผมเป็นหัวเตียง
พี่พูดไม่ได้นะ พี่
ไม่สาระ
ใช้โปรแกรมซ้อนอยู่
แพ้หมด
โปร แกรม ซ้อน ขอโท
เอสีชอยออก
ษ นะ
เราบีสีชอยออกสี
แต่ว่าพี่ได้ยิน
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออีแก่เจ้า
ได้ยิน
ได้ยินไหมครับได้ยินปะ
ได้ยิน จากนั้นก็ พี่ มี Discord พี่มี Discord ใน ช่อง บ้าน แดง พี่นะครับ
เสียง
อืม โอเค กดเริ่มนะ
มีเสียง
หมด น้อง เอาหมดธรรมดาได้ไหม พี่อยากได้ชุดมาก
ที่มันต้อง โหมดธรรมดา
หมดทั่วไปไง
โหมดแบบ
หมดทั่วไปไง
ไม่ใช่แรงอะนะ
ใช่ ที่ไม่ใช่แรงอ่ะ เอาแบบ 4v4 แบบ
มันก็เอาแบบแรงเท่านั้นอะ ธรรมดาได้
ไม่ครับ คือในภารกิจพี่คือเขาเขียนว่าหมด 4v4 ทั่วไปครับ
มันไหนเดี๋ยวดูก่อน ว่าใช่หรือเปล่า
4v4 ธรรมดา เฮ้ย ไม่ใช่ 4v4 ทั่วไป
มันจริงๆมันมีแบนเนอร์อีกอันหนึ่งนะ
เปลี่ยนหรือยัง เพราะว่าพี่จะเอา800แต้มเอา10 ตัว
ผม เลย ผมมาเอาสีแดงแบบนี้ไปก่อน
ยังไงอะ แป๊บหนึ่งนะ แต่ถ้าอยากให้พี่ใส่ อวตารไอฮาร์เกอร์เดี๋ยวพี่ขอเล่นภารกิจก่อน ภารกิจที่เขาบอกว่า เนี่ย ใน quest พี่เขาเขียนว่าทำ damage 800 หน่วยใน rank โหมดทั่วไป 4v4 ก็คือเราจะได้10 ตั๋ว แล้วก็เดินทาง
ผมขนาดผม แต่ผมเล่นแรงแล้วผมก็ได้อะ
อืม แต่ว่าของพี่อ่ะมันเป็นโหมดธรรมดาน้อง โหมดทั่วไปอ่ะ quest แต่ละอันจะไม่ได้รับไม่เหมือนกันนะ จะเปลี่ยนยัง
เทวันจะเตะดีไหมเนี่ย
เอ้ยเตะ
ไม่ยอมเนี่ย
เตะอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับได้
เทวันไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้าเตะออกทำไมอ่ะ
ไม่ได้เตะออกเขาออกไปเอง
อ๋อเองเหรอ โอเคกดเริ่มนะ
ได้ ได้ยินไหมครับได้ยินปะ
เอาเทวันสรุปยังไง เล่นหรือไม่เล่น
ได้ยิน
เทวันเตะออกนะ ไม่ยอมกดไม่งั้นเราก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
พร้อม อย่าง
พร้อมด้วย พร้อม พร้อมเลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแต่เควันเนี่ยเตะออกดีไหม
ทำอะไรเนี่ยหรือว่าโดนใช้ทำกับข้าวหรือเปล่านะ
เล่นเลยไหมครับเล่นเลย
ไปใช้ทำกับเขาก็
ไหม
โอเคไปรับสบายก่อน
ฮัลโหลเควันยังอยู่ไหม
ให้เขาบอกมาในแชทก่อน
อ่านแชทเหรอ
ให้ลองดูแชทก่อนว่าเขาพิมพ์
อืม รอสักครู่ รอ น้อง เค วัน ก่อน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ไอ้เหี้ยจะกี่โมงแล้วเนี่ย
เตะออกจบ
เอาลองเชิญใหม่ดูดิ
โอ้โห เคยมี ความจริง
อ๋อโอเคได้แล้วเอากดพร้อมเลย
ไม่ยอมกดสักที
อืม
ไม่รู้เป็นไร
ก็อ้ายก็บ่รู้คือกัน
อย่าให้ อายก็บอรู้ ฉันก็มีเกโยฉันก็มีเกโย
โอเคเราจะเล่นแบบเงียบๆแล้วกันเดี๋ยว เราจะแยกไปสองทีมไม่รู้ว่าไง เปิดจุดให้
ถ้ามันไม่ได้ก็ พี่ถ้ามันไม่ได้ก็ไปเล่นแบงก์อ่ะ
เออเฮ้ยธรรมดาก็ง่ายสุดแล้วนะ เฮ้ย
จะไปน้องช้าง
เฮีย
สบายมากเลยตอนนี้
เชียร์เป็นน้ำโอชิไหมเป็นน้ำโอ ชิไม่
อืม
หรอ
โอเคเก็บหมดเลยอ่ะ
มันชื่อแปลก
เรา อาจจะไม่ได้ เราจะไม่ได้พูดในไมค์นะ ยามุนเพื่อนน่าจะไม่ได้ยินนะ
อืม
เพราะว่าเราคุยกันใน
อุ้ยไม่
Discord
เราคุยใน Discord กันทุกคน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไม่ ยังวะ
เฮ้ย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 
เจนน้องเจน
วินไน วันนี้ผมมาเบียวเบียว ยาว
อือหือ
พี่พยายามตายเหรอ
อืมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันแพ้แล้วมันก็ได้ปืนแรงๆ ผู้เงินของเราจะไม่ได้เท่าๆกันใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวขอยาก่อน รู้สึกไลฟ์มัน delay นะ
ยังไม่มี
เดี๋ยวขอยา
freefire กระตุกมากเหรอพี่
ใช่กระตุกมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอยา รีไลฟ์แป๊บนึง
อย่ามุนเส้น
ตอนนี้
อย่ามุนเส้น อย่ามุนเส้นอย่ามุนเส้น ตอนนี้แล้วก็ อาจจะไม่ได้ยินนะ ใช่ป่ะ
ตอนนี้ขึ้นไหม
ไม่ได้ดูไลฟ์ ได้ยินแต่เสียง
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกลางรีไลท์อยู่
แต่ผมดูไลฟ์ให้นะ
ตอนนี้ยังจอสีฟ้าอยู่เลยนะ